เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าอากาเซ่เป็นห่วงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มฮอตแบมแบมกันต์พิมุกต์ภูวกุลหรือแบมแบม GOT7 ศิลปินชาวไทยชื่อดังระดับโลกกำลังได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามจากอากาเซ่และแฟนคลับทั่วโลกหลังจากเจ้าตัวโพสต์ข้อความตัดพ้อผ่านโซเชียลมีเดียจนทำให้แฟนๆเป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตของเจ้าตัวกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเจ้าตัวได้มีการปล่อยอัลบั้มใหม่กำลังอยู่ในช่วงโปรโมทผลงานแต่กลับโพสต์ข้อความในเชิงลบผ่านสตอรี่ IG แปลเป็นไทยได้ว่าปี 2025 ฉันจะจากไปตลอดกาลและทวิตที่แปลเป็นไทยได้ว่าคนรอบตัวฉันคือสาเหตุที่ทำให้ฉันกำลังจะตายหลังจากที่ทางหนุ่มแบมแบมได้มีการออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วก็ได้สร้างความกังวลใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะและก็ทำให้แฟนๆก็ต่างโพสต์ข้อความแสดงความเป็นห่วงและให้กำลังใจแบมแบมให้ก้าวผ่านเรื่องที่ยากลำบากไปให้ได้รวมถึงคอยอยู่เคียงข้างแบมแบมแถมก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 23 กันยายนแบมแบมก็ได้โพสต์ X กล่าวข้อความขอโทษแฟนๆเป็นภาษาอังกฤษว่าขอโทษนะครับที่ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมสร้างความรู้สึกลบและแสดงความอ่อนไหวออกมาผมจะขอเวลาพักทบทวนตัวเองและกลับมาเป็นแบมแบมที่มองโลกในแง่บวกอีกครั้งหวังว่าทุกคนจะอ่านโพสต์นี้จะมีความสุขและโอบล้อมไปด้วยความรักนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเรียกได้ว่างานนี้อาการของหนุ่มแบมแบมทำให้เราแฟนๆเป็นกังวลและเป็นห่วงศิลปินหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ